ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ5แผน meta แล้วก็นักแข่งหรือว่า top rank เนี่ยเลือกใช้มากที่สุด แล้วก็เป็นแผนค่อนข้างที่จะ meta ที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับที่ พบเจอแล้วก็นำมาใช้งานกันค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่เลยก็เป็น 5 แผนหลักๆ แล้วกันที่เขานิยมกันมากที่สุดนะตอนนี้เลยนะครับในโหมด Head to Head นะครับโอเคครับอันดับ 5 ครับก็จะเป็นแผน5212 ครับก็จะเป็นแผนนี้นะครับ 5212 นี่ครับแผนนี้นะแผนนี้ก็จะมีหลัง 5 ตัวครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับก็ตรงนี้จะเป็นหลัง 5 ตัวเลย ก็อารมณ์เหมือน narrow แต่ไม่มี CDM นะครับตรงนี้ก็จะเป็น CB 3 ตัว แล้วก็แบ็คขวาวิงแบ็ค2ตัวนะครับแล้วก็จะมีกองกลาง 2 ตัวนะครับแล้วก็จะมีกองกลางตัวรุก แล้วก็ ST คู่ แผนนี้ก็สำหรับคนที่เล่นเกมรับไม่ค่อยเก่งนะครับแล้วก็เน้นสวนกลับตรงกลางซะส่วนใหญ่ก็คือ ถ้าเราตัดบอลตรงนี้ได้ เราสามารถแทงขึ้นกุลิตแล้วแทงให้ R9 กับโรนัลโดเลยก็คือแป๊บเดียวถึงเลย ก็วิธีการเลือกนักเตะของแผนนี้นะครับ ก็ CB ก็เอาคู่นี้ให้มันวิ่งไวๆหน่อยครับ แล้วก็ตัวนี้ให้เล่นลูกเตะมุม หรือว่าเก่งๆหน่อยเล่นลูกกลางอากาศนะครับ ส่วนแบ็กก็เน้นวิ่งไวเพราะว่ามันต้องเติมขึ้นเติมลงนะครับ เน้นวิ่งไวพลังงานเยอะๆนะครับ แล้วก็ส่วน CM ก็คือเป็น box to box เลย หรือว่าจะเป็นสายเกมรับตัวหนึ่งอย่างเช่นวีล่าแล้วก็อาจจะเป็นกูลิตทีวายเบลลิงแฮมอะไรอย่างเงี้ยคู่กันได้นะครับ ส่วนกองกลางตรงนี้อาจจะใช้เมสซี่โยนครับกูลิตเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ก็ส่วนกองหน้าต้องเป็นกองหน้าคู่ที่มีความเร็วสูงเหมาะกับการเล่นสวนกลับนะครับ ก็คือสารพัดประโยชน์นะครับ อย่างเช่นคาวิชาโยฮันคัพอะไรอย่างเงี้ยครับคูลูมุยนี่ตัวเบสตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีซักอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นนักเตะที่แบบสวนกลับเก่งๆหน่อย ก็แผนนี้ค่อนข้างที่จะเล่นค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็เหมาะกับ meta แล้วก็มีคนเล่นใน top rank เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำเป็น 5212 นะครับสำหรับอันดับที่ 5 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 4 กันเลยนะครับ ส่วนอันดับที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นแผน442 Holding นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น LM RM นะครับ แล้วก็จะมี Back 4 4 ตัว แล้วก็ CDM 2 ตัวนะครับ แล้วก็คู่หน้าเหมือนแผนเมื่อกี้เลย แผนนี้ก็จะเกมรับค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะครับ เพราะว่า LM RM เนี่ยมันลงมาช่วยแบ็กซ้ายแบ็กขวาด้วยครับ ก็ตรงเนี้ยหาปีกวิ่งไวๆนะครับ2ตัวเลยนะครับที่สามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับ ส่วนใหญ่ปีก2ตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยได้ปั่นโค้งก็อย่างเช่นเราจะเอาเคียซ่า RM มาก็ได้ครับ หรือแจตัวทีตัวแจเล็กแจใหญ่ซาร่าเนี่ยก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ปีก RM กับ LM เนี่ยมันจะช่วยเกมรับซะส่วนใหญ่จะวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้มากกว่านะครับ ส่วนคู่หน้าเหมือนเดิมเหมือนแผนเมื่อกี้เลยนะครับ คู่หน้าคือต้องเป็นคู่หน้าที่มีความเร็วสูงครบเครื่อง สามารถเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้นะครับ ส่วน CDM เราสามารถจะเป็น box to box แบบนี้ก็ได้สมมติไม่มีวีล่านะ อาจจะเป็นกุลิตทีวาย วัดเตียนสบายไตเกอร์วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นตูเล่ Hall of Legend คู่กับกุลิตนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราแบบอยากได้เกมรับชัวร์ๆหน่อยก็ อาจจะเป็นกูริดกับวิล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับแบบนี้ก็ได้นะครับกูริดวิล่าเน้นเกมรับตัวหนึ่งเหมือนแผนเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็แผนเนี้ยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายด้วยนะครับเพราะว่าคู่หน้าเนี่ยห้อยสูงนะครับแต่จังหวะเติมเกมมันจะค่อยๆขึ้นนะเพราะว่า LM กับ RM ปีกซ้ายขวาของเราเนี่ยจะช่วยเกมรับนะครับทำให้พื้นที่ในเกมรับเนี่ยเราจะมีถึง 8 ตัวเลยนะครับแล้วก็จะห้อย 2 ตัวไว้เวลาสวนกลับเพราะแผนนี้เหมาะกับสายสวนกลับเล่นเกมรับไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับชอบแบบว่า มีตัวรับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็จะมีข้อเสียอยู่ก็คือจังหวะเติมเกมผมว่ามันเติมค่อนข้างที่จะช้าก็ทีเด็ดของแผนนี้คือจังหวะสวนกลับก็คือคู่หน้านั่นเองนะครับก็ยกให้เป็นอันดับ4นะตอนนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับ3นะครับผมก็ยกให้เป็น 4-2-3-1 Narrow ก็คือเป็นแผนที่ผมใช้ประจำใช้แข่งใช้เล่นแรงเนี่ยก็แผนนี้ก็หลายๆคนถามหาว่ามันเล่นยังไงบ้างครับส่วนตรงนักเตะเนี่ย ตรงCM ฝั่งซ้ายกับขวาเนี่ยก็ให้แนะนำให้เป็นLW RW หรือว่าจะเป็น LW RW ตำแหน่งรองถ้าเกิดใครที่ยังเก็บ OVR อยู่อย่างเช่นโรเรนโยริวัโดลุยฟิโกโยฮันคัพแล้วก็เมสซี่นะครับมายืนได้เลยแต่ถ้าเกิดใครไม่เก็บ OVR เนี่ยสามารถเอาปัปเป้มายืนได้ยูซงยูเซเนี่ยยืนได้นิโกวิลเลียมคาวิชายืนได้ส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นหน้าที่เราเล่นแล้วเข้ามือที่สุดของทุกๆคนเลยก็คือเป็นหน้าตัวไหนก็ได้โดยส่วนตัวแล้วผมก็จะถนัด R9 มากกว่าใครที่ถนัดบาเทนตอเลสอะไรเงี้ยเอามาเล่นได้หมดเลยนะครับส่วนตรงกลางตรงนี้เราก็สามารถใช้ไม่ต้องใช้กูลิตก็ได้อาจจะใช้เมสซี่โคปา แล้วก็ฮัมซิกกราฟชมพูอาจจะเป็นเดลปิโลโยฮันคัพอะไรอย่างเงี้ยเอามาเล่นได้เลยครับ ส่วนคู่ CDM ก็เน้นให้ตรงนี้เป็นตัวรับตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยอาจจะเป็น box to box วิ่งขึ้นวิ่งลงปกติเลยเช่นตูเล่ล่างรองฮอออฟลิเจนกูลิตทีวายสวายไทเกอร์มาคิซิโอโรดี้ก็มาเล่นได้คู่กับวีล่านะครับก็แนะนำให้มีตัวรับตัวเดียวพอส่วนแบ็กก็ปกติเลยนะครับแล้วแต่เราถนัดเลยนะครับตามงบเลยนะครับก็ยกให้เป็นอันดับ3นะตอนนี้นะ 4-2-3-1 Narrow นะครับ ส่วนอันดับ2ผมก็ยกให้เป็น 4-1-2-1-2 Narrow นะตัวนี้ก็อารมณ์เหมือน 5-2-1-2 เลยนะครับแต่ตรงนี้มันจะเป็น CDM นะครับก็คล้ายๆกันใครเล่นเกมรับไม่เป็นไม่ค่อยเก่งครับผมก็แนะนำให้เป็นเล่นหลัง 5 ไปเลยอะไรเงี้ยครับก็จุดเด่นของแผนนี้เลยก็คือเรื่องของแดนกลางครับมี3ตัวครับนี่ครับตรงนี้เลยนะกลาง3ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นสายสวนกลับ2ตัวนี่ครับหน้าคู่ปกติเลย CM ตัวหนึ่งบางคนอาจจะเอามิสซี่ครับมายืนตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่มันจะห้อยเป็นกองหน้า3ตัวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เน้นเกมรับเนี่ยประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะเหมือนเดิมเลยแต่จะกะ อัดแน่นตรงกลางมากกว่าครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยตูเล่ขยับมาตรงวีล่ากูลิตขยับมาก็จะเป็นข้างหน้าเนี่ยจะมีหน้ากรอบเนี่ยจะมี5ตัวเลยนะครับก็ข้อเสียเลยก็จะคือวิงแบ็กตรงนี้มันค่อนข้างที่จะโล่งครับมีโอกาสที่เราจะโดนเจาะหรือว่าเปิด side โค้งเปิดหม่งเต็มกระบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายกว่าแผนปกตินะครับเพราะว่าตรงริมเส้นน่ะมันจะมีแบ็คแค่ตัวเดียวนะครับก็แนะนำให้หาแบ็คที่ไม่ค่อยเติมนะครับมันจะได้ไม่ค่อยหลุดตำแหน่งนะเพราะว่าแบ็คเรามีตัวเดียวนะครับเวลาเราโดนเจาะเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนิดนึงเพราะว่าแบ็คตัวเดียวคงไม่ไหวครับโดนเจาะหลายๆทีนะครับก็ข้อดีเลยคือสวนกลับไว เวลาเราสวนกลับเนี่ยเราสามารถแทงคู่หน้าแป๊บเดียวถึงโกเลยครับแล้วก็วิ่งยาวๆสับหรือต่อเนี่ยสบายครับสำหรับคู่หน้าก็หาคู่หน้าที่เก่งๆก็พอส่วน CM 2 ตัวเนี่ย box to box ตัวหนึ่งหรือว่าเกมรับตัวหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าใครสายเกมบุกก็จะเป็น box to box 2ตัวก็ได้ครับ work rate แต่สูงๆนะครับแล้วก็จะอาจจะเป็น work rate สูงๆแล้วก็สูงกลางตัวหนึ่งก็ได้ครับส่วน CDM ก็คือนิยมให้เป็นกลางสูงเลยนะครับอย่างเช่นโรดี้คาเซ เปาลินย่าเขียวอะไรอย่างเงี้ยวีล่าล่างเล็กล่างใหญ่เนี่ยสบายเลยนะครับก็ยกให้เป็นอันดับ2นะตอนนี้นะครับสำหรับ C1212 Naro นะครับ โอเคครับส่วนอันดับหนึ่งนะที่นิยมที่สุดในไม่ว่าจะเป็นใน rank หรือว่า ในการแข่งขันนะครับก็คือแผน 4-2-2 นะครับแผนนี้ดียังไงนะครับจริงๆแผนนี้ก็ไม่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายครับเพราะว่ามันจะอารมณ์เหมือน 4-2-4 นะครับใครที่แบบเล่น 2-4 มา 4-2-4 แบบสายบุกมาก่อนจะเล่นง่ายนะครับตรงนี้ก็จะนิยมให้เป็นLMRM นะครับก็คือเป็นปีกซ้ายกับปีกขวาที่อัพสายฟ้าได้นะครับมายืนตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นฮาซาหรือว่าฝั่งขวาจะเป็นซาร่านี่ก็ได้ ส่วนคู่หน้าก็เหมือนเดิมนะ ผมก็เอาคู่หน้าที่มีความเร็วสูง แล้วก็ที่เราถนัดเลยเล่นแล้วเข้ามือนะครับเหมือนเดิมเลย ส่วนแดนกลางเนี่ยก็เป็นตัวรับตัวหนึ่งอย่างเช่นผมมีวีล่าเนี่ยคู่กับตูเล่สมมติตูเล่เป็น work rate สูงกลางอย่างเช่นกุลิตก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้นะกุลิตสูงกลางนะครับก็มีตัวรับตัวหนึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ครับก็จะอารมณ์แบบว่ากุลิตอยู่ตรงนี้ แล้วก็วีล่าอยู่เนี้ยก็จะเป็น 4-1-3-2 อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะแปลงเป็นอย่างนี้ได้เลยครับ ตรงกลางกุลิตก็จะเป็นตัวเติมตัวเชื่อมซ้ายขวาก็ขึ้นหน้าคู่หน้ามันเจาะฝั่งตรงข้ามค่อนข้างง่ายๆ แล้วก็บวกกับCM 2 ตัวด้วยที่มาช่วย เรื่องของการต่อบอลนะครับ ข้อเสียเลยก็คือบริเวณCM 2 ตัวนี้ครับมันจะไม่ค่อยช่วยเกมรับเหมือนแผน 4-4-2 Holding นะครับส่วน 4-4-2 Holding เนี่ย LM เนี่ยมันจะอยู่ติดอย่างนี้เลยครับมาช่วยแบ็คเขาส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดเป็น RM เนี่ยมันก็จะมาช่วยแบ็คอย่างนี้ครับแต่เล่นคล้ายๆ 4-4-2 Holding ครับก็จะมีเรื่องข้อดีในเรื่องของเกมรุกก็คือ ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวต่อบอลได้ค่อนข้างง่ายครับมันจะเป็นตรงสามเหลี่ยมตรงนี้เลยต่อบอลง่ายครับตรงนี้ครับแล้วก็ปีกเนี่ยมันจะหุบเข้ามาค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่เลยก็คือ มันจะเจาะอะไรเนี่ยต่อบอลเล่นง่าย แล้วก็สวนกลับก็ได้ CDM มี 2 ตัวเนี่ยสบายนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ back four ก็เหมือนเดิมนะครับก็เอาที่ตามที่เรามีงบเลยครับตัวไหนก็ได้นะครับส่วนแนวรุกก็เหมือนเดิมคู่หน้าเก่งๆที่เราถนัดเข้ามือนะครับแล้วก็คู่กลางก็เน้นรับตัวหนึ่งแล้วก็เป็น playmaker ตัวหนึ่งนะครับส่วนปีกก็จะเป็น LM เอ้ LW กับ RW มาถอยมายืน ส่วนใครที่จะเอาตำแหน่งรองก็จะมีหลายตัวเลยนะที่อย่างเช่นเมสซี่ครับอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โรนัลโดโอเวแล้วก็ริบันโดอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ LW RW ถอยลงมามากกว่านะครับถึง OVR มันจะลดก็ไม่เป็นไรนะในโหมด Head to Head นะครับโอเคครับ จบกันไปเพียงแค่นี้สำหรับ 5 แผนเด็ดนะครับที่นิยมมากที่สุดณตอนนี้สำหรับเซิร์ฟFC Mobile ของเรานะครับเรียกว่าเป็นแผนค่อนข้างที่จะ meta ที่สุดณตอนนี้และ5แผนนี้ก็คือนิยมแล้วก็ใช้พบเจอใน rank เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยค่อนข้างที่จะบ่อยมากกว่าปกตินะครับก็เป็น 5 แผนนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่ครับ